อส ยกร้อยมานี่ครับ ยกมานี่ครับติดครับ แต้มยกมานี่ครับ กระฟักนี่ครับเต็มเต็มเลยครับ3แต้มครับขึ้นเป็นที่1ครับ มาแล้วครับ มาก่อนก็ซัดเลยครับ อันนี้น้ำลดแล้วนะครับ สนาม น้ำลดแล้วก็มาชมการแข่ง Shooting ครับ อันนี้ครับน้องปื้ม ปื้มยกมานี่ครับ3แต้มโอ้โห แต้มตั้งตรงนั้นที่เดิมก็ได้แต้มฐานนี้ฐานแรก เอาครับ ประมาณเดี๋ยวครูบอก3-4นี่แหละ ฐาน ซูชิ ยกมานี่ครับติดครับ5แต้มโอ้ย ตอนวอร์มเนี่ยไม่แม่นมาครับ แต่มาร่วมแข่งด้วยครับน้องคอส ครับคอสเข้าวงมา คอส ยกมานี่ครับเต็มเหล็กเหมือนกันโอ้ร่างกายไม่ฟิต แต่ สำหรับเปตอง 100% ครับคอส 100% กดดันไว้ก่อนเลยขอให้โดนครับแต้ม เอาครับ สมาธิเท่านั้นแต้ม แต้มยกมานี่ครับโอ้ย3แต้ม เหมือนกรรมการเองซัดเองเลยครับตอมแต้ม ผู้ไม่ยอมแพ้เหมือนกันครับ โดนระยะ6 เมตรครับโดนหมดทุกคนนะครับ เอาครับระยะที่2ครับเข้าฟ่างครับระยะ7 เมตรครับเราจะเพิ่มไปอีก1 เมตรครับ เข้าฟ่าง ยกมาลูกนี้โดนครับโอ้ย เข้าฟ่างเป็น6แต้ม มาแล้วครับ เดี๋ยวให้เข้าฟ่างเป็นฐาน5ดีกว่า เอาครับน้องปื้มแก่นแตกครับคนนี้ครับเสื้อแดงวันนี้เสื้อแดงฟันแท้แมนยูครับ ปื้มยกร้อยมานี่ครับโอ้โหโดนทุกระยะเลยครับ6เป็น6แต้มปื้มขึ้นมาที่1ร่วมบาทครับ 5,000 กว่าบาทครับสนาม Shooting อยู่จังหวัดไหนจังหวัดชลบุรีครับ คอส ยกร้อยมานี่ครับโอ้ยตีติดสนิทใจเลยครับ ขึ้นนำเป็นที่1เลยคอส8แต้มครับพี่ติไม่เล่นครับ เอาครับซูชิระยะ8 เมตร ซูชิยังมีอยู่5แต้มในมือครับยังเป็นที่2ครับ ซูชิยกมาไหมลูกนี้ตีติดโอ้ยขึ้นเป็นที่1ครับซูชิ คะแนนขยับนำห่างนะครับ3เอาครับคอสระยะ8 เมตรครับ ตีโดนเพื่อขึ้นเป็นที่1คอส คอส ยกร้อยมานี่ครับโอ้ย3ระยะติดครับคอสคะแนนขึ้น บวก3เป็น11ขึ้นมาที่1นะครับ เป็นตำหลัง